สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ หลังจากที่น้องเคซี่จ่ายตังค่าเน็ตวันนี้นะคะ ทุกๆวันที่ 25 1,280 บาทนะคะ ก็จะมีเดือนละคลิป <laughs> สวัสดีจ้า อันนี้ก็คือเถ้าแก่ใหญ่ด้วยจ้านะคะ กำลังพับเตยนะคะ การพับเตยเดี๋ยวสิมาเบิ่งเด้อ เพิ่นพับชำนาญแฮงเตย พับเตยพันใส่ตะไคร้ เพิ่นพันไปเฮ็ดหยัง เอาไปยัดท้องปลาเด้อจ้า สำหรับผู้ใดเพิ่นเฮ็ดเปิดร้านปลาเผานะคะ เอื้อยกับอ้ายเพิ่นพากันขายปลาอยู่ตลาดบางลำพูในเมืองขอนแก่น เพิ่นขายมาโดนแล้ว เพิ่นก็ได้ชำนาญในการเฮ็ด แล้วเราจะพามาซูมใกล้ๆนะคะ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ มัดแล้ว มัดแล้วขอด ขอด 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 แล้วก็มัด มัดจ้า
ม้วน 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 เก็บปลายค่ะ เสร็จค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาดูช้าๆนะคะ ให้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดไปเลย อันนี้คือตะไคร่น้ำติ
นี่ตะไคร่น้ำ
นี่เพิ่นเฮ็ดมันขอด ขอด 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 อย่างนี้นะคะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บ มันก็เป็นมัด เป็นมัด เรียบร้อยแล้วขอดไว้ อันนั้นคือหยังคือได้ขอดไว้จั่งซั้น สำหรับอันปลาเผาของเฮามื้ออื่นแม่นบ่ อ๋อ อันนี้สำหรับยัดท้องปลา นี่หักตะไคร้ หักเอามาเป็นกำ หัก หัก หักจั่งซี้ แล้วเฮาก็มาเอาอีกสองสามอันเด้อจ้า สองอันติ
ใบเดียว
อันเดียวนึงติ
ใช่
เออ เอาใบเดียวเองนะคะ แล้วก็พับมาจั่งซี้ พับมาจั่งซี้ มันก็มีแนวขัดติบัดนี้
ไม่ ม้วนเองนี่ เก็บเองนี่
เก็บเองสิ มันก็บ่ออกเลยบัดนี้
ไม่ ไม่ออก
เออ คือเฮ็ดดีแท้ เห็นบ่คะ เลิศนะคะ
แล้วก็ยัด
ยัดท้องปลานะคะ นะคะ ยัดท้องปลา อันนี้คือเอาไว้ทำใส่ปลาเผาอยู่ร้านเด้อจ้า ปลาเผาอยู่ร้านมื้ออื่นนะคะ น้องเคซี่ก็มีปลาลุยสวนนะคะ อันนี้เจ๊หมวยนะคะ บางลำพูเพิ่นมีปลาลุยสวนนำเด้อจ้า สำหรับพรีออเดอร์ ปลาลุยสวน 250 บาท มื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้กินแซ่บๆ รับออเดอร์แล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาอบโอ่งจะมีวันละเจ็ดตัวนะคะ นี่แม่ค้าส้มตำเพิ่นก็นั่งอยู่หั้น ร้านน้ำปิดแล้วเด้อจ้า
7 ถึง 10 ตัว
7 ถึง 10 ตัวต่อวัน อันนี้ก็คือพับไว้ถ้าใส่ยัดอันท้องปลาเผามื้ออื่น เออ ปลาอบโอ่งจ้ะ เราใช้อบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอบหมูก็ได้ อบไก่ก็ได้นะคะ นี่แล้วก็เห็นจั่งซี้ล่ะ เห็นไหมคะ ยัดเข้าไปแบบนี้นะคะ ตื่นตี 2 นะคะ ตื่นตี 2 ไปตลาดมากลับบ้าน 2 โมงเช้านะคะ แล้วก็มาเปิดร้านตำบักหุ่งต่อ ขายกาแฟสดต่อ ขายน้ำมะพร้าวปั่นต่อ เคซี่บ่มีอาชีพอีหยังเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> เคซี่เป็นแผนก QC นี่ล่ะค่ะ โอ้ย นี่นะคะ นี่ล่ะค่ะ รับโบนัส เบาๆ จากเทวดา แล้วแต่เพิ่นสิเมตตา นี่เห็นไหมคะ พับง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 ับมาจั่งซี้ แล้วก็ใบที่สองนะคะ ใบที่สองก็จะแบบนี้นะคะ หักมาจั่งซี้ แล้วเก็บรายละเอียด แล้วก็หักจั่งซี้ แล้วก็ซ่อนไว้ มันก็สิได้ เอ้ย หนูยังไม่เคยลองทำเลยนะคะ เห็นไหมคะ ได้แล้ว พับแค่แป๊บเดียว แป๊บเดียวสองคนเลยนะคะ เห็นบ่นี่ ปั๊บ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  คราวเดียวเลยพี่น้องค่ะ นะคะ เราก็จะให้ดูนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด นางเคซี่ก็สิพาเบิ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่ดนตรีด้วยนะคะ บ่ได้ไปแต่งคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โดนแล้ว เดี๋ยวจะไปใส่ดนตรีนำ นี่นะคะ ร้านส้มตำก็ยังตำอยู่นะคะตอนนี้ ก็จะนับมาประมาณสี่ จักใบจ้ะ เอามา เจ็ดแปดใบนะคะ เอามาหัก หักเกาะลง หักแล้วพับเข้า พับเข้า พับเข้า หักแล้วก็เอาอีกใบหนึ่งมาข้างๆ ใบถึงสองใบข้าง แล้วก็หมุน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 นะคะ แล้วก็หักแล้วก็เก็บเข้าไปนะคะ เห็นบ่ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ชำนาญมากๆ เลยนะคะ เนี่ยเราจะให้ซูมดูชัด ดูทีละนิดทีละนิดนะคะ นี่เห็นไหมคะ หักลงไป หักลงไป นี่นะคะ หักลงไปอย่างนี้นะคะ ม้วนม้วน หักลงไปเรื่อยๆ นะคะ
ม้วน
นี่นะคะ
กำไว้
แล้วก็
แล้วก็เอามาอีกหนึ่งใบ
เอามาอีกหนึ่งใบจ้า
จ้า
แล้วก็หมุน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  หมุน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 
เสร็จค่ะ
หมุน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  ในห้องพระ หมุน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  ในห้องพระในตะกร้า หมุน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  นะคะ นี่ฝั่งพี่ผู้ชาย นี่ห้องพระ เข้าไปข้างหลังบ้านเด้อ มึงไปจัดการเด็กน้อย เด็กน้อยซุมนั้นโดดคบมึงเด้อ ห้องพระอยู่อั่นขวามือ เอาเดี๋ยวนี้ติ มันเกิดติ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวอ้ายเอาให้ เอาถือไว้ อย่าฟ้าวเด้อ บ่ต้องว่าหยัง เออ ถือไว้ 8 นาที ใช้ได้พอ 8 นาที จ้า โอเค เดี๋ยวโทรหาเด้อ บ้านไหนล่ะ นะครับ นี่นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ
เฮียนไผ
บ้าน บ้านมันงานเกิดที่ นี่นะคะ ปั๊บ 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 ได้แล้วจ้า เดี๋ยวหนูจะพาไปดูบรรยากาศตอนเย็นๆ นะคะ นี่บรรยากาศตอนเย็นๆ มือตำเราก็อยู่ด้วยนะคะ มือตำเฮาก็ยังอยู่ ปลาอบโอ่ง ส้มตำปลาอบโอ่งจากตลาดตอนเย็น วันนี้วันพระ ร้านลูกชิ้น ร้านก๋วยเตี๋ยวหมดทุกวัน ร้านขายผัก เป็นบรรยากาศยามมื้อแลง อันนี้ก็เปิดไฟแล้วนะคะ เห็นไหม มือตำของเรานะคะ สวยมากๆ เลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นสะอาดสะอ้านไหมคะ ก็เฮ้ย หนูให้ 10 เกิน 100 เลยค่ะ ฉันให้ 100 เลยค่ะ คะแนนความสะอาดนะคะ มือตำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีแมงวัน เคล็ดลับนะคะ มีมะกรูดจะไม่มีแมงวันนะคะ ขายดีของแพงกับสร้างกับขายอยู่จ้า หรืออยู่นะคะ ถ้วยชามก็เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ มือตำของเรานะคะ ยิ้มหน่อยนะคะ จะทำเป็นปกนะคะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะคะ ใหม่ หนึ่ง สอง สามนะคะ นี่นะคะ เป็นไงบ้างคะ เลิศไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยามมื้อแลง ร้านน้ำปิดแล้วนะคะ เก็บผ้าแล้วเรียบร้อย ร้านกาแฟจ้า กาแฟสดนะคะ เพิ่น น้องเคซี่ไปหันไปนี่มา ก็มีใหญ่เพิ่นนี่จ้า มือตำของเรานะคะ เพิ่นดูแลความสะอาดสะอ้านให้เพิ่นนะคะ อันนี้ก็รดน้ำต้นไม้สดชื่นมากๆ วันนี้วันพระนะคะ พับไปพับมาแล้วล่ะจ้าพี่น้องค่ะ FC ทุกท่าน ผ้าคลุมไหล่นะคะ เมตตาด้วยนะคะ ไลน์น้องเคซี่ก็ 0814714886 จ้า สำหรับคลิปนี้แค่นี้เด้อ